สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับน้องแก้มใสใสเกษตรตัวน้อยเดินตามรอยพ่อนะคะ
ระวังแม่น ไปจำใส่
อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องแก้มด้วยนะคะ
จำใส่
ถ้ากดแล้วชมเลยค่ะ มื้อนี้น้องแก้มก็พาพี่ๆทุกคน มาจับลูกหมูกับน้องแก้มอีกเช่นเคยนะคะ มื้อนี้เราก็มาจับรุ่นสามกิโลห้าฮอดสี่โลเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้น้องแก้มก็กำลังเข้าไปในคอกแล้วก็จับนะคะพี่ๆค่ะ อันนี้เราบ่ได้ใช้แนวตักเลยนะคะพี่คะ เราเข้าไปจับเอาเลยเนาะค่ะ
อืม
ก็พี่ๆคนใดที่มีลูกหมูก็สนใจสามารถทักมาหรือโทรมาติดต่อได้นะคะ
ขาดไปหน่อยก็ไม่ต้องเอาหรอก
มื้อนี้เราก็มาจับหมูกันสามคนนะคะพี่ๆคะ แต่ว่าแม่น้องแก้มบ่ได้มานะคะ นี่ก็คือลูกหมูที่ใหญ่เกินไซส์เราแล้วนะคะ ตัวสีขาวกับสีดำนะคะพี่คะ ตอนนี้เราก็จับในคอกนั้นแล้วแล้วนะคะ เราก็สิมาจับในคอกนี้อีกสองตัวนะคะ รุ่นนี้ก็สิประมาณสี่โลหรือห้าโลนะคะพี่ๆคะ หลังจากน้องแก้มจับคอกแรกแรกแล้วนะคะ น้องแก้มก็จะมาต่ออยู่คอกที่สองนะคะ คอกที่สองนี้ส่วนมากมันจะเน้นเลี้ยงแต่หมูแคระนะคะพี่ๆคะ
เขาขายแม่ซ้ำนี่ครับ ผมแปลน้ำเขาประจำอยู่เขาคือบอกบอกผมยังว่า
ตอนนี้เราก็กำลังจะย่างเข้าไปนะคะ แต่ว่า
ขายเท่าไหร่
ทางข้างทางหลังเต็มไปด้วย
เก้าโตหมื่นห้า
น้องหมูนะคะ เพราะว่า
ฮะเก้าโตหมื่น
แม่ใดกำลังท้องบ่ทันใกล้คลอดพี่เพิ่นก็น่าก็
เขาอยู่บ่ล่ะ ที่เขาแม่
น่าจะปล่อยไว้ข้างนอกนะคะ นี่ค่ะมีทั้งหมูผู้หมูแม่แบบหลายตัวเลยนะคะพี่ๆคะ เวลาน้องแก้มก็มาเอาลูกหมูก็บางเทื่อก็ได้สิบตัวขึ้นซาวตัวขึ้นนะคะ ก็แล้วแต่รอบเนาะค่ะ ก็มี หมูหลายสายพันธุ์นะคะพี่คะอยู่นี่ ลูกหมูอยู่นี่ถือว่าตัวอ้วนตัวใหญ่แรงค่ะ หมูเพิ่นปล่อยมานี่ก็บ่หายเนาะค่ะพี่ๆคะ น้องแก้ม ก็ อีกแม่หนึ่งนะคะพี่ๆคะ นี่นะคะเราก็ มาฮอดคอกที่สามแล้วนะคะพี่ๆคะ นี่ก็คือพ่อน้องแก้มก็สิเป็นคนตักนะคะ ส่วนมากพี่ๆก็บ่ค่อยสิได้เห็นน้องแก้มตักนะคะ เพราะว่าเราเฮ็ดงานกันสามคนแล้วก็แบบรีบๆนะคะ บ่ค่อยมีเวลาได้ถ่ายตอนจับนะคะ คลิปก็จะไปเร็วแหน่เนาะค่ะพี่ๆคะ นี่ก็คือตัวแรกเราจับแล้วแล้วแล้วนะคะ นี่คือคอกที่สามนะคะพี่ๆคะที่เรากำลังจับนะคะ พี่คนใดมีลูกหมูก็สามารถติดต่อทักมาหรือโทรมาได้นะคะ ตอนนี้พ่อน้องแก้มก็กำลังจับเนาะค่ะ ทางพ่อน้องแก้มจับ พ่อน้องแก้มก็สิพาพี่ๆทุกคนมาเบิ่งหมูแม่อยู่นี่นะคะว่า
มันมีถ้าเหมือนจักตัวครับมันได้แปดตัวเด้
มีหมูแม่ตัวใดแหน่ สายพันธุ์ใดแหน่นะคะ
มันได้แปดเด้ครับ
อยู่นี่ก็มีหลายสายพันธุ์ มีหลายคอกเหมือนกันนะคะพี่ๆคะ บางตัวก็เป็นตัวเผือกนะคะบางตัวก็เป็นลูล็อก
หนึ่ง สามสี่ เก้า
บางตัวก็เป็นหมูป่าลูกผสมเนาะค่ะ
สิบเอ็ดสิบสองสามบ่เห็น
เราก็จะพาพี่ๆทุกคนไปจับคอกที่สี่กันเลยนะคะพี่ๆคะ
บ่เห็นห้าตัวครับ
ตอนนี้ก็คือทางเข้าคอกที่สี่นะคะพี่ๆคะ เราเข้าไปพร้อมกันเลยค่ะ ตอนนี้พ่อแก้มก็กำลังขับรถเข้ามาทางคอกที่สี่นะคะพี่ๆคะ ทางก็จะทุลักทุเลแหน่นะคะ กว่าเราจะเข้าไปฮอดเนาะค่ะ อีกไกลเลยค่ะพี่ๆคะ ทางทั้งสองฝั่งทางก็สิเป็นป่าเนาะค่ะ เป็นป่าอ้อมเลยนะคะพี่ๆคะ หมูอยู่นี่นะคะน้องแก้มได้หลายแรงค่ะ ได้ซาวตัวเลยนะคะพี่ๆคะ เราก็สิเลือกตัวที่น้ำหนักมันฮอดนะคะ เราก็คัดเอาเนาะค่ะ นี่ก็คือคอกหมูของคอกที่ น่าจะคอกที่สี่เนาะค่ะ ถ้าน้องแก้มจำบ่ผิดนะคะ นี่ค่ะ นี่น้องตัวน้อยน้อยก็เก่งแรงนะคะพี่ๆคะ ช่วยจับกรงนำเนาะค่ะ นี่พ่อน้องแก้มกำลังตักนะคะ
เอาเห็นก้อนเหยียบไป
เราก็สิมาเลือกเอานะคะ อยู่นี่มีหมูแม่หนึ่งนะคะ ลูกเพิ่นน่าจะมาได้ประมาณสี่ห้าตัวอยู่ค่ะ ถ้าน้องแก้มจำบ่ผิดเนาะค่ะ คอกนี้ก็สิจับยากยากแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ เพราะว่าหมูน้อยสามารถลัดไปอีกคอกหนึ่งได้เนาะค่ะ เพิ่นก็สิแล่นกลับไปกลับมาเนาะค่ะ นี่น้องแก้มก็มีเรื่องเล่าเว้าให้พี่พี่ฟังนะคะ น้องแก้มเวลาจับหมูแล้วนะคะ ก็สิยกแต่กรงหมูขึ้นไปนะคะ แล้วเราก็สิลืมเหล็กไว้บ้านของพี่พี่ทุกคนนะคะ ถ้าน้องแก้มลืมไม้ไว้บ้านผู้ใดก็สามารถโทรกลับมาได้นะคะว่าน้องแก้มลืมไม้นะคะ เพราะว่าไม้เป็นสิ่งสำคัญเลยนะคะพี่พี่คะ ถ้าบ่มีไม้เราก็จับบ่ได้นะคะ นี่คอกที่น้องแก้มไปจับมาก็พากันลืมแล้วนะคะรอบหนึ่งเนาะค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจับนะคะพี่พี่คะ น้องแก้มก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะให้จับง่ายขึ้นเนาะค่ะ ตอนนี้แม่พ่อน้องแก้มก็จับได้แล้วนะคะตัวหนึ่ง แต่ว่าน้องแก้มจับบ่ทันได้เลยค่ะพี่พี่คะ หมูพวกนี้ค่ะก็เลี้ยงยากแหน่เนาะค่ะพี่พี่คะ ก็ส่วนมากนะคะไปบางคอกพี่พี่เพิ่นก็จะมักเว้าว่าหมูบ่ค่อยมีน้ำนมนะคะ หมูพี่พี่คนใดบ่มีน้ำนมก็สามารถติดต่อซื้อยาน้ำนมของทางฟาร์มน้องแก้มได้นะคะ น้องแก้มขายนะคะ ขายยาน้ำนมพี่ๆทุกคนค่ะ สามารถติดต่อทักมาทางเพจแก้มใสใสเกษตรตัวน้อย การเลี้ยงหมูป่าเลี้ยงหมูดำได้นะคะ ตอนนี้เราก็จับคอกนี้เสร็จแล้วนะคะ พ่อน้องแก้มก็จะเป็นคน
ทำไมจะตัวเกียก
ยกขึ้นนะคะ
ฮะ
นี่ค่ะ
ไม่หรอ
ก็เต็มกรงเลยนะคะพี่ๆค่ะ เพราะถ้าลูกหมูตัวใหญ่ตัวอ้วนสมบูรณ์แรงค่ะ น้องน้อยน้อยนี่ก็เก่งเก่งนะคะ
ไปหางขาดได้หวี
ช่วยเราจับฝา อ่า คอกหมูนะคะ เพิ่นก็เล่นนำหมูนะคะ ตารักน่าเอ็นดูมากเลยนะคะพี่พี่ค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังตูดเข้าไปแล้วนะคะ ก็สิเอาสแลนปกไว้เนาะค่ะพี่พี่ค่ะ ในคลิปนี้น้องแก้มก็ขอบคุณพี่พี่ทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องแก้มในมื้อนี้นะคะ น้องแก้มก็ขอฝากเพจแก้มใสใสเกษตรตัวน้อย การเลี้ยงหมูป่าเลี้ยงหมูดำด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย